เซตนะครับ ตั้งปี ให้ตีไปที่ยี่สิบห้า ปึ๊บ กดเซต จะตั้งเดือนกับวัน ให้กดเซต แล้วกดตั้ง แล้วก็ไล่ไป ไล่ตั้งแต่วันที่หนึ่ง เดือนหนึ่ง ไปถึงเดือนสอง เดือนสาม เดือนสี่ แล้วก็จะเป็นวันที่สิบเก้า ก็จะเป็นสิบเก้าเดือนสี่วันเสาร์ กดเซตอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง กดเซตอีกหนึ่งที เป็นการตั้งเวลา ตั้งเวลาตอนนี้บ่ายสอง สิบสี่ ก็กด กดไล่ไปเลยครับ จนถึงสิบสี่ แล้วก็หยุด อาจใช้เวลานิดนึง เพราะมันสิบสี่ เว็บ อ่า สิบสี่ สี่ สี่ เลย ถ้าเลยให้กดลบลง สี่ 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 โอเค สิบสี่ สี่ สี่ กดเซตอีกหนึ่งที ปึ๊บ จะให้ตั้งองเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์ไม่ต้อง ไม่ต้องตั้งครับ กดเซตทีหนึ่ง เรียบร้อย จบ